สวัสดีครับทุกท่าน ไม่ได้อัปเดตนานนะครับผม อันนี้เป็นรถ Audi คันเดิมของผมเองนะครับผม ก็ยังอยู่กับผมนะคันนี้เพราะว่า ผมคิดว่าผมจะซ่อมมันเองหมดทุกอย่างนะครับผม ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องช่างอะไรมากมายครับ ก็หาความรู้เอา แล้วก็ ตั้งใจทำนะครับผม เพราะว่า ถามว่าซ่อมรถเนี่ยยากไหมก็ยากนะครับผม แต่จะให้ผมไปหาไอ้พวกช่างแล้วพูดดีๆกับพวกแม่งนั้นยากกว่า อ่ะเนี่ยครับผม รถรุ่นนี้ครับไอ้พวกช่างออดี้หลายตัวชอบบอกว่า มันกินน้ำมันเครื่องที่จริงไม่ใช่ มันคือความตอแหลของช่างนะครับผมมันพูดไปเรื่อย สังเกตนะทุกท่านเนี่ย ฝาวาล์วเนี่ย มันจะน้ำมันมันจะซึม พอน้ำมันมันซึมใช่ไหมครับน้ำมันเครื่องมันซึมออกทางฝาวาล์วอ่ะ มันไหลลงไปโดนหยดไปโดนท่อไอเสียแล้วควันมันก็จะขึ้นกลิ่นไอเสียมันจะเข้ารถ ที่คนส่วนมากจะเจอกับรถ Audi A6 C5 เนี่ยเป็นกันทุกคัน แล้วก็พอเปลี่ยนซีลวาล์วเสร็จอะน้ำมันอาจจะยังรั่วอยู่ไม่จบ เพราะว่าที่จริงแล้วมันมีอีกตัวหนึ่ง ที่มีซีลเหมือนกันก็คือ ไอเพลาลูกเบี้ยวเนี่ยมันจะมีซีลอยู่ทั้งหมด 4 ตัวนะครับผม ต้องเปลี่ยนด้วยแล้วก็ตรงเนี้ยไอตัวตึงโซ่ของเพลาลูกเบี้ยวมันก็จะมีซีลอีกหนึ่งตัว ก็ต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนกันนี่ตึงโซ่ของฝั่งนี้อยู่ตรงนี้ ส่วนตึงโซ่ของฝั่งนี้ อยู่ข้างในนะครับผมมันจะไม่ได้อยู่ที่เดียวกันนะครับผม นี่คือ คร่าวๆนะทุกท่าน แล้วตอนนี้ผมกำลังจะดำเนินการเปลี่ยนมันนะครับผม ก็กำลังจะเริ่มรื้อ แล้วผมก็จะบอกไว้เลยว่าอะไหล่ออดี้ถูกกว่า Isuzu TFR อีกมั้งนี่เรื่องจริงไม่ได้โกหก เพราะผมสั่งอะไหล่เองจากเว็บ AliExpress ทั้งหมดนะครับผมทั้ง Lazada ทั้ง AliExpress ทั้ง Shopee อะไหล่ OEM ใช้งานได้อย่างดีหมดทุกอัน นี่ฝาก็เพิ่งเปลี่ยนมา AliExpress นะครับผม ก็เดี๋ยวเตรียมตัว เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูนะครับผมว่า เป็นไงบ้างนะครับผม แต่อย่างที่บอกนะซ่อมรถมันก็ยากแหละทุกท่าน เพราะว่าผมไม่ได้แบบไปฝึกงานตามอู่นะครับผม หาข้อมูลจากเว็บรัสเซียเอาแล้วก็ทำตามเขานะครับ ถึงมันจะยากแต่ก็ไม่ยากเท่ากับแบบช่างครับรถผมเนี่ยและช่างแม่งลีลา <laughs> เพราะแม่งดูคันอื่นอยู่ ครับ ใครเจอช่างดีก็ดีไปนะครับผมแต่ ดีของผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ซ่อมรถดีนะมันต้องมีมารยาทด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นผม ซ่อมเองสบายใจกว่านะครับผมก็ อัปเดตให้ดูครับผมนี่คลิปผมไม่ได้ลงช่องมาจะเป็น2 เดือนแล้วมั้ง ก็นี่ครับผมคันเดิมนี่พลาสติกต่างๆอยู่ครบหมดนะครับผม แค่ถอดออกไว้ข้างนอกนะครับผมก็มีเท่านี้ทุกท่าน ก็ติดตามช่องด้วยแล้วกันถ้าใครเห็นคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ